สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการสน.เพื่อประชาชนค่ะ รายการที่จะนำเรื่องราวการทำงานของพี่ๆตำรวจ กิจกรรมของพี่ๆตำรวจนะคะ รวมถึงกิจกรรมจิตอาสาต่างๆค่ะ ของพี่ๆตำรวจมาฝากคุณผู้ชมกัน แล้วก็มีการแนะนำทางด้าน ไอ ที นะคะ หรือว่าเทคโนโลยีนวัตกรรมในปัจจุบันมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำค่ะ ทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง POLICE TV แห่งนี้ และคุณผู้ชมนะคะ ก็สามารถติดตามนะคะ รับชมรายการของเราได้ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท POLICE TV ดอท ที วี แอปพลิเคชัน POLICE TV แอปพลิเคชัน AIS PLAY แล้วก็ THAI นะคะ สามารถรับชมรายการของเราได้สดๆกันอีกด้วย และขอสวัสดีนะคะ ทางแฟน Facebook Fanpage สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ที่ร่วมรับชมรายการของเราได้สดๆตอนนี้กันอีกด้วยค่ะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันแรกวันนี้นะคะ ไปที่สถานีตำรวจภูธรทุ่งสงค่ะ ที่นี่นะคะเขาได้มีการจัดกิจกรรมค่ะจิตอาสานะคะ ไปตัดผมให้กับน้องๆนักเรียนนะคะ วัดชัยชุมพลค่ะ แล้วก็ร่วมกันแจกไอศครีมให้น้องๆด้วยกิจกรรมนี้จะเป็นอย่างไรกันนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้ มที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจ
ว่าสวยจริงบ่ น้องมีพี่รักลงเดียว ไม่บอก เธอไม่รู้แน่
ยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
ส่วนพี่ๆที่ตำรวจภูธรจังหวัดเลยนะคะที่นี่ค่ะเขาก็มีไอเดียดีๆนะคะที่ต้องการให้ข้าราชการตำรวจในสังกัดนั้นนะคะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะและสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตในครัวเรือนรวมถึงในชีวิตการทำงานได้ค่ะจึงมีการจัดการฝึกอบรมนะคะในเรื่องดังกล่าวค่ะจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลองมองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บ ตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ คนเป็นคนย่อมปะปนด้วยชั่วดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวยมีความรักเป็นเรื่องราวอันสดสวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา ฟ้าเบื้องบนน้ำเบื้องล่างดินขวางหน้าข้ามไปเถิดไขว่คว้าความใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ แม้ในข้างคืนเดือนดาวอันมืดมิดยังมีสิทธิ์คิดฝันอันเฉิดฉายดุจแสงเทียนนำทางสว่างไกลดุจหิ่งห้อยพลางพลายในค่ำคืนยืนเดียวได้ในความกลัวหลอกตัวเองเท่ากับเล็งลัดไปสู่ความล้มเหลวยังมิทันได้ลงมือทำดีแล้วกลับถูกเปลวไฟความกลัวเผาตัวตนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือแผ่นฟ้ากว้างเขาสูงใหญ่ยังเคยข้ามฝันงดงามถามหน่อยเคยข้ามไหม ไปยังฝั่งที่ต่างฝันอันแสนไกลแต่สุดท้ายก็ได้ฝันนั้นมาครองลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ ความฝัน is a dreaming แม่นบ่ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเล่าอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุด หมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง ลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ไฟฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ
ส่วนทางตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะได้ร่วมกับกรมสุขภาพจิตค่ะได้มีการออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดโดยเฉพาะในเด็กนักเรียนนะคะเพื่อให้เด็กๆนั้นห่างไกลและรู้เท่าทันนะคะโทษพิษภัยของยาเสพติดนั่นเองค่ะกิจกรรมนี้จะเป็นอย่างไรกันนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ
ปัจจุบัน เด็กและเยาวชนเริ่มใช้ยาเสพติดกันมากขึ้น จากสถิติการเข้ารับการบำบัดรักษา พบว่าผู้เข้ารับการบำบัดรักษาเป็นเยาวชนอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี มีสัดส่วนมากถึงร้อยละห้าสิบ ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสำคัญที่ต้องมีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด เนื่องจากมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ควรได้รับการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต่อยาเสพติด ก่อนอื่นเลยเราต้องรู้ความหมายของสารเสพติด สารเสพติดคือสารใดๆก็ตามที่ไม่ใช่อาหาร ซึ่งสามารถมีผลกระทบต่อการทำงานของร่างกายและจิตใจ โดยแบ่งตามประเภทการออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทดังนี้ สารกระตุ้นประสาท คือสารที่กระตุ้นร่างกายและการทำงานของสมองให้ทำงานเร็วขึ้น ได้แก่ บุหรี่ โคเคน ยาบ้า ไอซ์ และกระท่อม สารกดประสาท คือสารที่ทำให้ร่างกายและการทำงานของสมองช้าลง ได้แก่ เหล้า และเฮโรอีน ยาหลอนประสาท คือสารที่ทำให้การมองเห็น ความรู้สึก และการได้ยิน เปลี่ยนแปลงไป ได้แก่ ยาอี และยาเค สารที่ออกฤทธิ์ผสมผสาน คือสารที่มีการออกฤทธิ์กดประสาท กระตุ้นประสาท หรือหลอนประสาทได้พร้อมๆกัน ได้แก่ กัญชา และสาเหตุที่ทำให้คนใช้สารเสพติด หนึ่ง ตนเอง อยากรู้ อยากลอง ต้องการเป็นที่ยอมรับของกลุ่มเพื่อน ประสบความล้มเหลวในชีวิต หรือถูกหลอกลวงจากผู้อื่น สอง ครอบครัว บุคคลในครอบครัวติดสารเสพติด ครอบครัวไม่มีความอบอุ่น มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน พ่อแม่ไม่เข้าใจลูก รักลูกไม่เท่ากัน หรือเปรียบเทียบกับลูกเพื่อนบ้าน สาม สิ่งแวดล้อม มีแหล่งผลิตหรือแหล่งระบาดของยาเสพติดที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย สี่ เศรษฐกิจ เศรษฐกิจตกต่ำ มีการว่างงาน มีหนี้สินมากมาย บางคนต้องการรายได้เพิ่มขึ้นโดยพยายามทำงานหนักมากขึ้น พิษภัยร้ายของสารเสพติด ต่อร่างกายและจิตใจของผู้เสพ หนึ่ง ทำลายประสาทสมอง ซึมเศร้า วิตกกังวล เลื่อนลอย เกิดภาวะผิดปกติทางจิต และสารเสพติดยังทำลายอวัยวะต่างๆให้เสื่อมลง มีโรคแทรกซ้อนได้ง่าย ร่างกายซูบซีด อ่อนเพลีย สอง เสียบุคลิกภาพ ขาดความสนใจตนเอง ขาดสติสัมปชัญญะการควบคุมกล้ามเนื้อ และระบบประสาทบกพร่อง ต่อครอบครัวและสังคม หนึ่ง ครอบครัวได้รับความเดือดร้อนจากผู้ติดสารเสพติดในทุกด้าน เช่น การขาดความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่นำไปสู่ความขัดแย้ง ทะเลาะวิวาท สอง ทำให้สูญเสียสมรรถภาพการทำงาน ทำให้เกิดผลกระทบต่อครอบครัว ทั้งทางเศรษฐกิจและสังคม สาม ก่อให้เกิดความหวาดระแวงจากประชาชนและสังคมเป็นวงกว้าง ต่อส่วนรวมและประเทศชาติ เป็นภัยต่อความมั่นคง ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม เราทุกคนจะป้องกันสารเสพติดอย่างไร บทบาทของครอบครัว หนึ่ง ดูแลเด็กและบุคคลในครอบครัวอย่าให้ข้องเกี่ยวกับยาเสพติด สอง อบรม สั่งสอน ให้รู้ถึงโทษภัยของยาเสพติด สาม ทุกคนในครอบครัวควรสร้างความรัก ความเข้าใจ และสัมพันธภาพอันดีต่อกัน สี่ เป็นที่ปรึกษาและให้กำลังใจแก่กันและกัน บทบาทของโรงเรียน หนึ่ง ควรมีกิจกรรมให้ความรู้เรื่องพิษภัยสารเสพติด สอง ครูควรเอาใจใส่ในการดูแลนักเรียน และบทบาทที่สำคัญที่สุดในการป้องกันสารเสพติด ก็คือ ตนเอง หนึ่ง ศึกษาความรู้เกี่ยวกับโทษและพิษภัยของสารเสพติด สอง รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง สาม ขอคำปรึกษาหรือขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ รู้ไว้ดีกว่าลอง
ส่วนพี่ๆตำรวจนครบาลโชคชัยนะคะ ต้องบอกเลยว่ามีการดูแลพี่น้องประชาชนเป็นประจำในพื้นที่อยู่แล้วนะคะ ซึ่งวันหนึ่งค่ะได้ผ่านไปพบเห็นประชาชนนะคะ จอดรถอยู่โดนตะปูตำล้อค่ะทำให้ยางแบนนะคะ ไม่สามารถขับต่อไปได้ แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเปลี่ยนล้อได้นั่นเองค่ะ เมื่อพี่ๆเขาเห็นแล้วก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปดำเนินการช่วยเหลือเปลี่ยนล้อให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ จะเป็นอย่างไรกันนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ
โอ้ยนี่ดังเลยนะถ้าลงอ่ะบอกเลยเฉียดเอาไว้ พี่เตือนพี่ตำรวจใจดีแวะมาช่วยซ่อมรถ ยางของลุงแตก
นี่ตะปูดูดิเป็นยาก
เหยียบตะปูมาดอกเบ้อเร่อเลย
ตัวใหญ่มากเลย
แล้ว
เหลืออะไร
แล้วก็ใช้ไม่ได้แล้วด้วยยางเส้นนั้นพังเลย
ตะปูคอนกรีตอ่ะ
ไปตรง
เหยียบตะปูคอนกรีตนั่นเนี่ย
พี่ตำรวจสน.โชคชัยสี่ เขาเห็นรถติดค่ะเขาเลยแวะมาแวะมาถามดู เปลี่ยนบ้างดิ
ตายไม่ออก เดี๋ยวตายเหมือนมันจะลูกอ่ะ หมุนไปทางนู้นพี่หมุนไปทางนู้นนั่นแหละ
น้ำมาถือดิ น้ำมาถือไฟดิ ไม่ถนัดเดี๋ยว
ได้ไหมเฮีย
เราจะได้กลับบ้านแล้วนะคะ
เดี๋ยวดูแล้วเราเราออกขวาจะยูเทิร์นกลับบ้านไงทีนี้ก็พอเรามาเหวี่ยงเข้าซ้าย
เอ๊
อ่ะดึงแมสดึงแมสหน่อยดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย
เอาดูแม่ดูแม่ พี่ดาวดาวเอา ไม่เอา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 แม่ออกก่อนดิเดี๋ยวหนู ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าไม่มีนี่ก็แย่แล้วเนี่ย ค่ะ
อ่ะคืนคืน
ขอบคุณค่ะ
ไปที่จังหวัดอุบลราชธานีกันบ้างนะคะ ที่สภ.ศรีอุบลค่ะที่นี่นะคะเขาก็เห็นว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวข้าวนะคะและพี่น้องประชาชนหลายคนค่ะก็มักจะนำข้าวนะคะมาตากที่บริเวณถนนทำให้ก็ได้รับผลกระทบทั้งผู้ที่ใช้รถใช้ถนนรวมถึงก็อาจจะเกิดความเสียหายกับข้าวได้จึงได้เกิดไอเดียค่ะให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่สามารถนำข้าวนะคะมาตากที่หน้าโรงพักในพื้นที่ว่างได้นะคะเพื่อที่จะไม่ส่งผลกระทบแม้ว่าจะไม่สามารถช่วยเหลือได้ทั้งหมดทุกคนแต่ก็ช่วยกันแบ่งเบาภาระนี้ได้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียดีๆจะเป็นอย่างไรกันนั้นไปรับชมกันเลยค่ะ ส่วนพี่ๆตำรวจจราจรโครงการพระราชดำรินะคะก็ยังคงดูแลเราอยู่ทุกวันนะคะโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครค่ะที่พี่ๆเขานะคะมีการดูแลพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นการนำรถโรงพยาบาลไปถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดรวมถึงการซ่อมรถให้กับพี่น้องประชาชนที่อาจจะจอดเสียนะคะหรือว่าเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางได้นะคะพี่ๆเขาก็พร้อมที่จะเข้าไปค่ะดังเช่นเคสนี้นะคะเกิดรถคอยเสียค่ะจะต้องเข้าไปดำเนินการดูแลเบื้องต้นพี่ๆตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริไม่รอช้าค่ะรีบขับรถไปดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยทันทีค่ะ
เปลี่ยนคอยนะครับผม คอยเสีย
เต้จัดการใส่ อันนี้นะครับเป็นการเปลี่ยนคอยนะครับอ่าคอยเดิม อันนี้ใส่คอยใหม่ลงไปแล้วนะครับ คอยเดิม อันนี้ใส่คอยใหม่แล้วนะครับ แล้วลองลอง test ดูกดไป นี่นะครับโดยช่างเต้ของเรานะครับรูปหล่อ TikTok เห็นเลย
คอยแล้วก็ดีเรียบร้อยครับรถ รอบมาปกติครับผม ตอนนี้รถสามารถขับต่อไปได้ครับ ใส่อุปกรณ์ขั้วเรียบร้อย ลบขั้วเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้รถปกติเรียบร้อยครับ
ส่วนช่วงหน้าค่ะวันนี้นะคะน้องกี้ค่ะก็มีเทคโนโลยีดีๆมาฝากเรากันนะคะว่าจะเป็นเทคโนโลยีอะไรนะคะเราสามารถที่จะติดตามได้นะคะในช่วง ไอ ที Knowledge ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วง ไอ ที Knowledge ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ ไอ ที เทคโนโลยีต่างๆค่ะ รวมถึงแอปพลิเคชันดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปชมหุ่นยนต์อัจฉริยะที่อยู่ในสนามบินอินชอนประเทศเกาหลีใต้นะคะ หุ่นยนต์ตัวนี้ค่ะก็มีประโยชน์มากมายจะน่าสนใจอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เกาหลีใต้เป็นประเทศดาวเด่นด้านความไฮเทคที่หยิบทางด้านเทคโนโลยีมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของผู้คนตั้งแต่เรื่องเล็กจนถึงเรื่องใหญ่ เพราะเพียงแค่บินลัดฟ้ามาที่สนามบินอินชอนกรุงโซลก็จะพบกับเจ้าโรบอทหลากหลายหน้าตาที่พร้อมทักทายและช่วยเหลือคุณในทุกย่างก้าวโดยหุ่นยนต์อัจฉริยะนี้เป็นการผลิตโดยบริษัท แอล จี ที่คิดเพื่อชาวเกาหลีและนักเดินทางกว่า ห้าสิบ ล้านคนทั่วโลกที่มาเยือนประเทศเกาหลีใต้ในแต่ละปีซึ่งการรับบทพนักงานกว่า สอง ปีของเจ้าโรบอททั้งช่วยนำทางแนะนำสถานที่และร้านค้าเด่นๆแก่นักท่องเที่ยวผ่านการใช้ตั๋วโดยการสแกนซึ่งจะแสดงข้อมูลผ่านหน้าจอบนตัวโรบอทแถมยังพูดได้สี่ภาษาคือภาษาเกาหลีอังกฤษจีนและญี่ปุ่นผ่านระบบจดจำเสียงไปจนถึงช่วยสอดส่องดูแลความสะอาดผ่านระบบตรวจจับความสกปรกซึ่งเป็นเทคโนโลยีเดียวกับเครื่องดูดฝุ่นของ แอล จี และเมื่อเดือนที่ผ่านมาค่ะ สนามบินอินชอนได้กลายเป็นสนามบินแรกของโลกที่ใช้หุ่นยนต์เป็นพาหนะ เพื่อช่วยขนสัมภาระของผู้ที่มีความต้องการพิเศษเช่น ผู้สูงอายุ ผู้พิการ คนท้อง ให้ไปยังเกตขึ้นเครื่องได้อย่างง่ายดาย ซึ่งตอนที่ไม่มีคนใช้งานเจ้าโรบอทขนของ จะไปอำนวยความสะดวกแก่คนทั่วไปอีกด้วย ทั้งนี้เกาหลีใต้พัฒนาเรื่องหุ่นยนต์มาโดยตลอด และนำมาใช้ในเชิงพาณิชย์มากขึ้น โดยเฉพาะในสนามบิน ธนาคารและโรงแรม ซึ่งการที่เกาหลีใต้ใช้โรบอททำงานควบคู่กับแรงงานคน ก็เพื่อตอกย้ำการเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัย และหวังให้สนามบินอินชอนเป็นสนามบินอัจฉริยะนั่นเองค่ะ
ประเทศเกาหลีใต้นะคะก็ถือว่าเป็นประเทศที่นำเทรนในเรื่องของเทคโนโลยีมากๆเลยล่ะค่ะและหุ่นยนต์อัจฉริยะตัวนี้นะคะก็ทำหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกช่วยเหลือนักท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นหุ่นยนต์ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของช่วง ไอ ที Knowledge แล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ใหม่ค่ะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เราก็จะมาอัปเดตในเรื่องของเทคโนโลยีที่ทันสมัยให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
และนี่คือทั้งหมดในวันนี้รวมถึงสัปดาห์นี้ค่ะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในรายการสน.เพื่อประชาชนนะคะเรื่องราวการทำงานของพี่ๆตำรวจนั้นมีหลากหลายหน้างานมีหลากหลายหน่วยงานด้วยกันค่ะที่จะมีการดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างครอบคลุมและก็ทั่วถึงนั่นเองนะคะดังนั้นคุณผู้ชมค่ะก็สามารถติดตามเราได้นะคะทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะทางช่อง POLICE TV แห่งนี้ค่ะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปนะคะใน YouTube Channel นะคะ POLICE TV ยู ซี ไอ Media นะคะเข้าไปแล้วกด Subscribe Like Share ด้วยแล้วก็สามารถติดตามนะคะข่าวสารที่น่าสนใจของทางสถานีตำรวจนะคะแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ก่อนใครนะคะผ่านทาง Facebook Fanpage สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นเองค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่อีกครั้งในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ